สวัสดีครับทุกคนครับพบกับเกม Zelda ภาคที่สองกันนะฮะแล้วก็คลิปนี้เราจะมาเก็บชุดกันนะฮะโอเคตำแหน่งที่ผมอยู่ก็คือหมู่บ้านฮาเตโนะนะครับบ้านหลังนี้ที่เราเคยสร้างไว้เมื่อภาคที่แล้วนะครับปัจจุบันกลายเป็นบ้านของเจ้าหญิงเซลดาไปแล้วนะฮะแล้วก็เด็กคนนี้เนี่ยมันก็พูดถึงเจ้าหญิงเซลดาว่าเป็นอาจารย์นะครับก็คิดว่าคงมีมาเป็นครูที่นี่แหละอะไรประมาณนั้นนะครับแล้วก็เจ้าหญิงยังไม่กลับมาก็เป็นห่วงโอเคเดี๋ยวเราเดินเข้ามากันในบ้านหลังนี้ปัจจุบันก็อย่างที่บอกไว้ก็จะเป็นเจ้าหญิงเซลดามาใช้นะครับเนี่ยก็จะมีพวกรูปภาพต่างๆนะฮะนี่ฮะมีม้าสีทองอะไรพวกนี้ด้วยนะฮะแล้วก็เตียงนอนเราก็สามารถนอนได้แหละนะฮะเตียงนอนนอนได้นะครับแล้วก็มีไดอารี่ของเจ้าหญิงเซลดานะครับเนี่ยเซลดาโนะนิกิไดอารี่นะครับโอเคเดี๋ยวเราลงไปโทษทีครับ <laughs> เราลงออกไปข้างนอกแล้วเดี๋ยวเราลงไปข้างล่างกันข้างหลังจะมีบ่อน้ำนะครับนี่ฮะก็คล้ายๆเป็นที่ลับของเจ้าหญิงเซลดามั้งนี่ฮะโอเคเซลดาโนะอ๋อบ่อน้ำของบ้านเจ้าหญิงเซลดาแล้วลิงมึงนอนไหนวะเนี่ย <laughs> เออลิงมึงนอนไหนเนี่ยโอเคลงข้างล่างกันฮะโอ๊ะเหยียบรถเลยจุก <laughs> ระวังนะฮะนี่ฮะเราจะเห็นว่ามีหีบอยู่ตรงนี้โอเคเปิดหีบก็ได้ยางมัดผมแบบเก่านะครับเออมันบอกว่าเป็นของเก่านะฮะโอเคยางมัดผมเก่าไม่มีอะไรดีเลย <laughs> อิโรมาดามาดาสุขะยังสามารถใช้ได้ก็เลยโอเคก็เนี่ยฮะถ้าเรามัดผมของลิงก็จะมัดเห็นไหมมีมีที่มัดผมอยู่เห็นไหมสีสีฟ้าฟ้าอ่าแต่ถ้าเราถอดออกผมของลิงก็จะกระจายออกมาแบบนี้นะครับนี่ฮะเอฟเฟกต์อะไรไม่มีเลยนะฮะพลังป้องกันแค่ศูนย์ <laughs> โอเคก็เอาไว้สะสมเล่นๆกันนะทุกคนนะครับก็ไม่รู้ว่ามันจะมีประโยชน์อะไรหรือเปล่านะตอนนี้ผมยังไม่รู้นะโอเคแต่ถ้ามันมีอะไรอัปเดตเดี๋ยวจะมาบอกกันแล้วกันนะครับก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอตัดจบตรงนี้ไปเลยก็แล้วกันนะทุกคนนะยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย